ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์หนึ่ง เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมอันนี้จากเพจเจ๊ม้อยนะครับ เขาได้โพสต์ข้อความรถกระบะเติมน้ำมันแล้วไม่ยอมจ่ายเงิน เด็กปั๊มพอเห็นว่ารถกระบะกำลังจะขับหนีกระโดดขึ้นท้ายกระบะเกาะติดไปด้วยครับด้วยนะฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ แถวลาดหลุมแก้วปทุมธานีเป็นจุดที่เด็กปั๊มคนนี้โดดลงจากรถกระบะ เหตุการณ์เกิดขึ้น 10 สิงหาคมตอน 4 ทุ่มครึ่งที่ปั๊มน้ำมันแถวถนนกาญจนาภิเษกท่านผู้ชมดูนี่ เติมน้ำมันกระบะคันนี้เติม เต็มถังดีเซล 2,500 บาท พอเด็กจะไปเก็บเงินเขาบอกว่าเดี๋ยวจะรูดบัตร จะจ่ายเป็นบัตรเครดิต แต่ตอนนั้นเด็กปั๊มเห็นแล้วว่าเข้าเกียร์กำลังจะหนีนี่กระโดดขึ้นท้ายกระบะฟุบ ขึ้นไปเลยฮะ แล้วเด็กปั๊มคนนี้บอกว่ามันขับเร็วมากนะท่านผู้ชมดูอีกที ตอนจะไปเก็บเงิน กระบะมันเห็นไหมไฟแดงแจ๋ขึ้นมาเลย บอกจะจ่ายเป็นบัตรเครดิต แต่เด็กปั๊มเห็นแล้วว่าเข้าเกียร์ กำลังจะบึ่งรถหนี พอบึ่งปุ๊บกระโดดขึ้นท้ายกระบะแล้วขับออกไปเร็วมากนี่นะฮะ พื้นที่ของสภ.บางบัวทองนะฮะ เด็กปั๊มคนนี้เนี่ยชื่อ เม่น เมงเมงโกะ เป็นชาวเมียนมาอายุ 40 เขาบอกว่าผมเกาะไปผมก็กลัวเพราะว่าเขาขับหนีเนี่ยเขาขับเร็วมากเอาแล้วยังไงต่อ
2,500
บอกว่าพอขับไปเรื่อยปรากฏว่าคนขับชักมีดออกมามีดยาวเลยออกมาขู่ตัวเขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยกระโดดลงมาจากท้ายกระบะโอ้โหหัวแตกเย็บ5 เข็ม นิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยข้างซ้ายหัก
ครับ บัตรอะไร
เนื้อตัวเนี่ยถลอกปอกเปิกหมดนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงเด็กปั๊มนะครับ
รู้
เป็นยังไงบ้าง
แล้วก็มีเสียงรถออกตัวไปแรงๆ แล้วผมก็เลยหันกลับไปดูก็เห็นเขาแบบจังหวะที่เขาคว่ำลงหลังรถแล้วอย่างเงี้ยครับ
คือน้องผู้ชายเนี่ยกระโดดไปแล้ว
ใช่ครับผมเห็นผมหันกลับไปก็เห็นแบบนั้นเลย
ค่ะ
แล้วผม
น้องผู้ชายที่กระโดดไปเนี่ยทำไมเขาถึงกระโดดเรารู้ไหม
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ตอนนั้นเรายังไม่รู้
ใช่ผมก็เลยเดินไปดูเขาว่าเขาอยู่ตรงข้างหน้าไหม
หลังจากนั้นหนูทำยังไงต่อ
ก็โทรแจ้งกับเจ้าของปั๊มครับให้เขาโทรหาตำรวจอะไรเงี้ยครับ
แล้วเราไปติดตามดูน้องผู้ชายคนนั้นไหม
เขาติดต่อมาเองหลังจากที่ออกไปได้สักพักหนึ่งแล้ว
เขาบอกว่ายังไงบ้าง
เพราะว่าเขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยครับแต่มีคนช่วยเหลือเขาอยู่เห็นเขาพูดอย่างนั้นนะว่าเขากระโดดลงเอง เพราะคนขับไม่มีท่าว่าจะจอดรถอ่ะเขาขี่ไปเรื่อยๆเลย
คือขับเร็วเลย
เร็วเลยด้วยครับ
ค่ะแล้วน้องเนี่ยบาดเจ็บยังไงบ้างเท่าที่เราทราบ
ก็ หัวแตกตรงนี้เย็บ 4-5 เข็มนะครับแล้วก็มีแผลตามตัวแผลช้ำอะไรเงี้ยครับ
หลังจากนั้นก็คือพาน้องไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะแล้วทีนี้เราทราบไหมว่าคนเนี้ยเขามาเติมน้ำมันเท่าไหร่
อ๋อเขามาเติม 2,500 ครับ
โอ้2,500เลยเนาะ
ใช่
อ๋อนี่ก็เป็นเหตุผลทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจต้องกระโดตามใช่ไหม
ผมก็คิดว่างั้นนะครับ
นี่เด็กปั๊มเนี่ยถามว่าทำไมต้องปีนขึ้นไปท้ายรถกระบะแต่คนนี้ไม่ใช่คนที่ปีนนะฮะคนนี้เป็นเพื่อนที่โทรแจ้งตำรวจ เขาบอกว่า คือถ้ามันหนีไปเนี่ยผมก็ต้องจ่ายเอง 2,500 ก็เลยกระโดดขึ้นไปดูฮะ เป็นชาวเมียนมา รถขับดูเลยเนี่ยตัดสินใจกระโดดลงมาเลยเพราะคนขับมันชักมีดดาบขึ้นมา
ตัวนี้เดิน 2,500
2,500เติมน้ำมันอะไร
เป็นน้ำมันดีเซล
เดี๋ยวนี้มีเยอะขึ้นนะ
ครับผมเป็นน้ำมันดีเซลสองนี่แหละ
เห็นไหมฮะ
ไปไกล
แต่ตำรวจไม่น่าจะจับยากนะฮะ
ไกลอะพี่ไกลอะ
แต่ก็ไม่ค่อยมีข่าวว่าจับได้นะ
ใช่
เห็นไหม
ใช่คดีแบบนี้นะ
บางทีก็เป็นรถเบนซ์บางทีก็เป็นมอเตอร์ไซค์ เยอะนะจนกลายเป็นอะไรที่เหมือนไอ้พวกที่ใจมันคิดคด เอาเปรียบชาวบ้านนะอันนี้เป็นการลักทรัพย์นะ อันนี้เป็นการลักทรัพย์เลยนะฮะ โอ้โหดูสิฮะ นี่กะมาเชิดเต็มที่จึงเติมน้ำมันเต็มที่เลย 2,000 กว่าบาทเห็นไหม
เต็มที่เลย
เต็มที่เลยท่านผู้ชมฮะ โหเติมถึงหลัก 2,000 นี่แสดงว่า กะเอาเลยนะครับ จับได้ไหมล่ะฮะ ก็เห็นข่าวหลายครั้งนะ แต่ก็เป็นประเภทข่าวที่ตำรวจจับมาแล้ว มาแถลงข่าวเหมือนกับไปจับโจรชิงทองชิงเงินจากแบงค์เนี่ย ไม่เหมือนกันนะ ไม่ค่อยมีข่าวไปตามจับไอ้พวกนี้นะ
ใช่
หรือเป็นคดีที่เบาๆเป็นคดีแบบละหุโทษหรือยังไงก็ไม่ทราบนะ มันก็เลยเพาะนิสัยแบบเกิดขึ้นบ่อยมากท่านผู้ชมฮะ นี่ไปเติมน้ำมันฟรีแล้วหนีเนี่ย และขับรถเก๋งทั้งนั้นระยะหลังนะฮะ
รถเบนซ์ยังมีเลย
รถเบนซ์ยังมีเลย BM ยังมีเลยใช่ไหม
ใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย